สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 37 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ ครับสำหรับวัตถุมงคลที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเบี้ยแก้นะครับ ซึ่งเบี้ยแก้นะครับก็จะมีพุทธคุณนะครับทางด้านกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ โดยโบราณกาลนะครับ ผู้ที่นิยมเล่นเครื่องรางของขลังนะครับ หรือว่าพระเครื่องนะครับ เขาก็จะห้อยเบี้ยแก้นะครับ ติดตัวนะครับ เพื่อที่จะกันคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ก็มีเบี้ยแก้ปลอมเกลื่อนตลาดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีผู้เล่นนะครับ หลงเชื่อแล้วก็ซื้อนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวของผมนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ คนที่เล่นเครื่องรางของขลังนะครับ โดยปกติเนี่ยผมก็จะเล่นเฉพาะพระเครื่องเฉยๆนะครับ แล้วก็เบี้ยแก้2ตัวนี้นะครับ ก็เป็น2ตัวแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ที่เช่าหามาบูชานะครับ คือขอเล่าเรื่องตลกนิดนึงนะครับ คือ พอดีผม ช่วงหลังๆมาเนี่ยผมฟังรายการ The Ghost Radio บ่อยนะครับ แล้วก็คือพอฟังรายการแล้วเนี่ยรู้สึกอินนะครับ แล้วก็เหมือนกับมีผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาเล่าเกี่ยวกับ เรื่องผีนะครับ พอมาเล่าเรื่องผีเสร็จแล้วเนี่ยสรุปตอนท้ายกลายเป็นว่าผีพวกนั้นถูกใช้มานะครับ จากการเล่นของนะครับ ของพวกเล่นของนะครับ ซึ่ง พอฟังหลายๆเรื่องเข้าเนี่ยมันก็รู้สึกอินแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย ปัจจุบันมันยังมีเรื่องราวพวกนี้อยู่จริงเหรอ ผมก็เลยไปหาเช่าเบี้ยแก้มานะครับ ก็เผื่อจะมาพกติดตัวไว้นะครับ ก็ ไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่ว่าพกไว้มีไว้ก็อุ่นใจกว่านะครับ แต่ว่าถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยนะครับ หรือเกี่ยวกับไสยศาสตร์เนี่ยโดยส่วนตัวนะครับ ผมเองก็เชื่อนะครับว่ามีนะครับ เพราะว่าผมเคยอ่านหนังสือนะครับ เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ที่เล่าเรื่องราวถึงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ที่มีการ มีผู้ มาลองวิชากับหลวงพ่อปานนะครับ ที่มีการ ใช้คุณไสยนะครับ แล้วก็เสกตะขาบเข้าไปที่จะไปเล่นงาน หลวงพ่อปานนะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำอะไรองค์หลวงพ่อปานได้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของ สมเด็จโตนะครับ ที่ มีตอนที่ ท่านไปธุดงค์นะครับ แล้วก็มีคนเล่นของหรือเล่นคุณไสยนะครับ เพื่อที่จะทำร้ายท่านนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายท่านได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับตามตำราที่ผมเคยอ่านเคยฟังมานะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้มาเก็บวัตถุมงคลที่เป็นประเภทเครื่องรางของขลังนะครับ โดยส่วนใหญ่ของผมแล้วผมก็จะเล่นแต่ พระเครื่องนะครับ ซึ่งผม ยึดเป็นพุทธานุสติธรรมานุสตินะครับ สังฆานุสตินะครับ ในส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมจะห้อยพระแบบนั้นนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในพุทธคุณนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ พอฟังรายการ ผีมากๆเข้านะครับ มันก็อินนะครับ ก็เลยไปหาเช่ามา ทีนี้นะครับก็ วันนี้นะครับได้เบี้ยแก้มาจาก2วัดนะครับ ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเบี้ยแก้2ชิ้นนี้นะครับเป็นของวัดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆที่ อินในเรื่องราวของ ผีนะครับ อินในเรื่องราว คุณไสยมนต์ดำนะครับ แล้วก็เชื่อในเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ อยากจะเช่าบูชานะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าไปซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า พวกเครื่องรางเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดูยากนะครับ โดยส่วนตัวของผมถือว่าดูยากนะ เพราะว่า เครื่องรางเนี่ยจะไม่เหมือนพระเครื่อง คือ เราต้องดูความเก่าดู ชิ้นงานนะครับ อย่างเป็น งาแกะนะครับ เราก็ต้องดูเชิงช่างจำลักษณะการแกะลักษณะศิลปะของชิ้นงานของช่าง นั้นๆให้ได้นะครับ หรือว่าเป็นราหูนะครับ ที่เป็นกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ต้องจำเชิงช่างให้ได้ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเองอะผมไม่ถนัดแล้วผมคิดว่ามันยากนะครับ เรามองความเก่าออก แต่บางที อาจจะมีเก่าเก๊เก่าเทียมนะครับ ที่เขาทำเหมือนทำคล้ายแล้วเราก็อาจจะหลงเชื่อแล้วก็ไปซื้อมานะครับ ซึ่ง มันก็ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยนอกจากผ่าพิสูจน์ แล้วบางครั้งเราผ่าพิสูจน์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าข้างนอกเก่าดูเหมือนของแท้แต่ข้างใน เป็นของปลอมเนี่ยเราก็ น่าจะ รู้สึกไม่ดี หรือว่าถ้าผ่ามาแล้วดันเป็นของแท้เอาก็เหมือนเรากลายไปทำลายของที่เป็นของแท้นะครับ เหมือนแบบเราผ่าตะกรุดแบบเนี้ย เหมือนเราผ่าดูเบี้ยแก้อย่างเงี้ยนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็เลยเน้นที่จะไปเช่า วัตถุมงคลพวกเนี้ย ตามวัดที่เป็นของออกใหม่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนดูเป็นก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ โดยส่วนตัวของผมผมคิดว่าเล่นพระนะครับ เล่นเหรียญเล่นรูปหล่อ หรือพระผงอะไรเงี้ยง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าการเล่นเครื่องรางนะครับ ครับสำหรับเบี้ยแก้2ชิ้นนี้นะครับที่ผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นของ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ชิ้นนี้จะเป็นของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับราคาที่เช่าที่วัดก็100นะครับ100ถือว่าราคาถูกนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับ ก็คือหลวงพ่อพัฒน์นะครับถือว่าเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในพ.ศ.นี้เลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับที่น่าใช้ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ผมคิดว่าที่วัดน่าจะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เบี้ยแก้ชิ้นนี้นะครับก็มีลักษณะ เล็กนะครับเล็กเนี่ย ไม่ใหญ่มากนะครับ เล็ก แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับคือเบี้ยแก้เนี่ย สำหรับมือใหม่เลยนะครับคือเบี้ยแก้เนี่ยเขาจะทำจาก ตัวหอยเบี้ยนะครับแล้วภายในนะครับเขาก็จะบรรจุ ปลอดนะครับบรรจุปลอดแล้วตามโบราณเลยเนี่ยเขาก็จะอุดชันโรงนะครับอุดชันโรงไว้ไม่ให้ปลอดมันรั่วออกมานะครับแล้วก็ บางวัดนะครับเขาก็อาจจะใช้แผ่นตะกั่วนะครับแผ่นตะกั่วมาหุ้ม หอยเบี้ยอีกทีนะครับแล้วก็หรือบางวัดนะครับเขาก็จะใช้การถักเชือกนะครับแล้วก็ลงรักนะครับ ลงรักนะครับอันนั้นก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้น ของเบี้ยแก้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆเนี่ยผมว่า เราซื้อตามวัดดีกว่าเราไปเช่าบูชาตามวัดดีกว่าถือว่าเป็นการทำบุญให้กับวัดนั้นๆด้วยนะครับ ครับสำหรับเบี้ยแก้นี้นะครับก็คือของหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับราคา100 บาทนะครับไม่แพงนะครับแต่ว่ามี ข้อสังเกตนิดนึงนะครับเบี้ยในลักษณะนี้นะครับ หอยเบี้ยในลักษณะนี้นะครับที่มีการถักนะครับการถักเป็น เนี่ย หกปมเนี่ยการถักเป็น6ปมแบบนี้ลักษณะแบบนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า ในท้องตลาดเนี่ยมีของปลอมเกลื่อนมากเลยนะครับในท้องตลาดมีของปลอมเยอะมากนะ เบี้ยในรูปแบบนี้นะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะผมไม่แนะนำนะให้ไปเช่าตามท้องตลาดองค์ละ 20-30 บาทอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ไปเช่าที่วัดดีกว่านะครับเพราะผมคิดว่า เขาอาจจะผลิตเยอะนะครับแล้วก็ทางวัดอาจจะไป นำมาจากโรงงานนะครับแล้วก็นำมาปลุกเสกนะครับ แล้วก็พวก พระปลอมเนี่ยไม่ใช่สิคือเบี้ยปลอมเนี่ยที่เป็นรูปแบบนี้ ก็ มีเยอะนะครับมีเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น ไปเช่า ที่วัดดีกว่านะครับ แล้วก็ลักษณะของเบี้ยของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ องค์นี้นะครับก็ จะเป็นลักษณะที่เป็นหอยเบี้ยแบบนี้นะครับแล้วก็มีการ ทาทองนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นปิดทองมาหรือทาทองนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ละองค์ก็จะแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จะมีการถัก6ปมนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย จะมีการถักไว้6ปมนะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ย ก็จะมีตะกรุด นะครับ เนี่ยจะมีตะกรุดอยู่ นะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับ คนที่อยากมี เบี้ยแก้ไว้ใช้นะครับ เพื่อกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ หรือสิ่งอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลราคาถูกนะครับ แต่พุทธคุณนะครับเต็มร้อยนะครับ เพราะว่าได้รับการปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เกจิดังในยุคนี้เลยนะครับ ครับส่วนต่อมานะครับ อีกชิ้นนะครับ เบี้ยตัวนี้นะครับจะเป็นของ หลวงพ่อมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อน เนี่ยจะเป็นของหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่ นะครับ นี่ เบี้ยตัวนี้นะครับจะ แตกต่างนะครับ แตกต่าง จากเบี้ยของวัดห้วยด้วนนะครับ นี่ ดูขนาดนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ ซึ่ง เบี้ยตัวนี้นะครับก็ จะใช้กรรมวิธีในการสร้างนะครับ คล้ายๆกับที่ผมบอกไปในตอนต้นนะครับ ก็คือ จะมีการ มีตัวเบี้ยอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีการ ใส่ประหลอดเข้าไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรง หอยเนี่ย หอยเบี้ยเนี่ยเขาอุดอะไรนะครับ แต่ก็มีการ ถักเชือกนะครับ ถักเชือกนะครับ แล้วก็ ลงนะครับ หุ้มด้วยสีดำๆนะครับ สีดำๆตรงนี้ผม เข้าใจว่าไม่น่าจะใช่ลักนะครับ เพราะว่าในปัจจุบัน ลักหายากนะครับ ลักแท้ๆเนี่ยหายากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ลักที่ขายตามร้านสังฆภัณฑ์นะครับ แต่ก็ ไม่น่าจะใช่ลักแท้นะครับ เพราะว่าลักแท้หายากแล้วก็ ราคาแพงมากนะครับ ลักแท้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้สีนะครับ แล้วก็ เท่าที่ดมเนี่ย เท่าที่ดมนะครับ ยังมีกลิ่นสีอยู่เลยนะครับ จะเป็นกลิ่นสี นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสีนะครับ จะเป็นเบี้ยใส่ประหลอดนะครับ แล้วก็ถักด้วยเชือก แล้วก็ ถักด้วยเชือกนะครับ แล้วก็ทาสีนะครับ แล้วตรงนี้ก็ จะใส่ห่วงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์นะครับ ที่วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งหลวงพ่อมหาสุรศักดิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกจิดัง ท่านหนึ่งเลยนะครับ เป็นเกจิดังรูปหนึ่งนะครับ ในยุคนี้เลยนะครับ แล้วก็ ชาวจีนให้ความเคารพนับถือมากนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะผลิตไม่มากนะครับ แล้วก็ผลิตมาแต่ละรุ่นก็แทบไม่เหลือเลยนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับที่ผมไปได้มานะครับ อันนี้ ที่วัดนะครับ ตอนที่ผมได้มาเร็วๆนี้นะครับ เหลือแค่3ตัวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ซึ่ง3ตัวเนี่ยมีคนเอาหมดแล้ว หนึ่งในนั้นก็ เป็นตัวที่ผมเอามานะครับ แล้วก็จะมี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบเบี้ยตัวเล็กนะครับ เบี้ยตัวเล็ก นะครับ แล้วก็จะมีห่วงไว้ห้อยได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตามรูปนะครับ อันนี้จะเป็นเบี้ยอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเบี้ยในรูปเนี่ยที่เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วกรอบน่าจะเป็นเงินนะครับ เบี้ยตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 1,000 บาทนะครับ ที่วัด ตอนนี้น่าจะยังเหลืออยู่นะครับ ส่วนเบี้ยตัวใหญ่แบบที่ผมเช่ามาเนี่ย ตัวนี้ราคา 800 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่วัดหมดแล้ว แต่คิดว่าอาจจะ มีสร้างขึ้นมาอีกนะครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ก็ลองไป ดูที่วัดนะครับ เผื่อจะมีสร้างจะได้เช่ามาบูชานะครับ ถ้าหากว่าชอบเบี้ยในลักษณะนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบเบี้ยในลักษณะนี้มากกว่า เพราะว่า ชิ้นงานเนี่ย มันให้ความคลาสสิก นะครับ ให้ความคลาสสิกเหมือนเป็น งานเก่านะครับ ครับ แล้วก็สำหรับ วิธีการดูนะครับ ของเบี้ย ที่วัดประดู่นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย จะดีหน่อยก็คือจะมีการต่อโค้ดไว้นะครับ ตรงห่วงนะครับ เนี่ย โค้ดเนี่ยผมเองก็เห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าเล็กมาก แต่ว่าน่าจะเป็นปอปาดอเด็กหรือเปล่าประดู่นะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองดูเอา นะครับ เนี่ยดีหน่อย เบี้ยแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีโค้ดให้เลยนะครับ อย่างน้อยก็ บ่งบอกได้ว่ามาจากวัดไหนนะครับ ถือว่าเป็น สัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทางวัดนะครับก็ จะแถม นี่มาให้ เป็น การ์ดนะครับ ที่ มีคาถาบูชาเบี้ยนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อในเรื่องของ ผีนะครับภูตผีหรือว่า เชื่อในเรื่องของคุณไสยต่างๆนะครับก็ผมแนะนำนะ ให้ไปเช่าที่วัดนะครับ วัดไหนก็ได้นะครับผมคิดว่ามีหลายๆวัดนะครับที่ปัจจุบันยังสร้างเบี้ยอยู่นะครับเราไม่จำเป็นต้องไป เช่า ของเก่าก็ได้นะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยผมบอกเลยว่าดูยากนะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ดูยากมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาทำ ของปลอมอะ ถักเชือกมานะครับแล้วก็ลงรักมานะครับ แล้วก็ทำเก่าเนี่ยทำเนียนเหมือนของแท้เลยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นของ แท้หรือของเก๊ถ้าเราไม่ผ่าดูนะครับ เหมือนตะกรุดเหมือนกันอะตะกรุด ของหลวงปู่สุขอย่างเงี้ยมีการถัก เชือกไว้นะครับแล้วก็ลงรักอย่างนั้นอะบางทีก็เป็นของเก๊นะครับ แล้วก็ คือเราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ผ่าออกมานะครับถ้าไม่ใช่คนชำนาญจริงๆนะครับ และทีเนี้ย เหมือนส่วนตัวผมไม่สบายใจนะถ้าเล่นอะไรแล้วไม่รู้ พิสูจน์ไม่ได้จริงๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเราห้อยอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนบางทีเราห้อยแผ่นเหล็กแผ่นตะกั่วที่แบบ ของปลอมอะเหมือนเราห้อยแผ่นเหล็กแผ่นตะกั่วเปล่าๆหรือว่าเขียนอะไรทั้งในก็ไม่รู้อะนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับเครื่องรางของขลังเนี่ย ที่วัดต่างๆยังมีสร้างนะครับแล้วก็เขาก็สืบทอดกันมานะครับพระแต่ละวัดเขาก็สืบทอดกันมาแต่ละอาจารย์นะครับสืบทอดวิชากันมานะครับเราก็ หา วัดที่ชอบเกจิที่ใช่นะครับแล้วก็รูปแบบเครื่องรางของขลังที่รู้สึกว่าเราชอบนะครับเราก็ไปเช่ามาดีกว่านะครับที่จะไปเล่นของที่เราไม่รู้นะครับถ้าหากว่าเล่นของที่ เก่าอ่ะถ้าเราชอบแบบนั้นผมก็แนะนำให้ไปเช่ากับเซียนที่เขารับประกันนะครับแล้วก็ มีความน่าเชื่อถือนะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับ ดีกว่าไปเช่าตามท้องตลาดให้เสียเงินฟรีๆนะครับ ที่เช่ามา10 บาท20 บาทหวังฟุกอะไรอย่างนั้นนะผมคิดผมไม่สนับสนุนเนาะ ครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับผมก็จะนำพระเครื่อง นะครับพระเครื่องพระลึกลับนะครับรู้ที่ไม่รู้ที่พระเก๊พระแท้นะครับหรือเป็นเครื่องรางของขลัง หรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปมาถึง ตอนจบนะครับตรงนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ